ถ้าคุณกำลังมองหาหูฟังดีๆ สักตัวอย่างผมเนี่ยชอบเล่น PUBG ROV ก็ต้องการหูฟังที่แบบว่าเก็บเสียงได้รอบทิศทางตัดเสียงรบกวนเวลาที่เข้าไมค์น้ำหนักเบาเล่นแบบยาวๆ 2-3 ชั่วโมงได้ครับ วันนี้ผมมีหูฟังตัวหนึ่งนะครับจาก Razer มาแนะนำกันครับ นี่ก็คือ Razer Black Shark V2X ละกันครับ จุดเด่นของตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ driver ที่เป็น Tri-Force นะครับมีทั้งสูงกลางต่ำเสียงเคลียร์ชัดนะครับไมโครโฟนของเขารับเสียงได้ดีนะครับตัดเสียงรบกวนด้านนอกไปทั้งหมด และมีแจ็ค 3.5 มิลสำหรับการใช้งานเล่นเกมอย่างผมเนี่ยเล่นแบบในโทรศัพท์มือถือเป็นหลักนะสบายๆเลย และที่สำคัญครับราคาดีมากคุณผู้ชมครับ 2,290 บาทครับ สวัสดีชาว BumpUpIT ครับวันนี้อยู่กับผมบัมนะครับรับหน้าที่รีวิวตรงนี้อีกเช่นเคย แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราไม่ได้รีวิวมือถืออะไรแต่อย่างใด แต่ว่าเราจะมารีวิวหูฟังตัวนี้ฮะ Black Shark V2X จากแบรนด์ของ Razer ครับแน่นอนว่าเรารู้จักแบรนด์ของ Razer กันมาสักพักหนึ่งใหญ่ๆแล้วนะครับก็รู้ว่านักกีฬา e-sport หลายๆคนเนี่ยก็ใช้แบรนด์นี้แล้วก็ให้ความเชื่อมั่นในเรื่องของคุณภาพนะครับงานประกอบและความใส่ใจใน product ของเขานะครับวันนี้เนี่ยผมเองก็มีหูฟังที่เป็นแบบหูฟังคู่ชีพเวลาเล่นเกมนะครับไม่ว่าจะเป็น PUBG ROV แล้วก็มันก็พังไปแล้วนะฮะแล้วผมกำลังมองหาหูฟังตัวใหม่ของผมนะครับซึ่งมองว่าราคาเนี่ยไม่อยากให้แพงมากจนเกินไปก็ตั้งงบไว้ประมาณ 2,000 นิดๆนะครับก็ไปเจอตัวนี้มาครับตัวที่เป็นตัว Black Shark V2X จริงๆ Black Shark V2X เนี่ยมันจะมี 2 ตัวมีเป็น Black Shark V2 เฉยๆกับ Black Shark V2X นะครับซึ่งผมมองว่าในราคา 2,290 บาทผมสามารถที่จะสัมผัสได้แล้วก็ผมเล่นเกมหลักๆ คือทางโทรศัพท์มือถือนะครับก็มีแจ็ค 3.5 ให้ผมสามารถที่จะเสียบเข้าไปกับโทรศัพท์แล้วก็เล่นได้นะครับ ตัวนี้ก็เลยเป็นตัวที่ตอบโจทย์ ถ้าเราดูจากสเปคของเขานี่นะครับเขาจะพูดถึงหลักๆเลยก็คือ 3 ตัวด้วยกันนะครับก็คือเรื่องของตัว Razer Triforce 50 มิลตัวที่เป็น Drivers นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของขนาดของ Driver ที่เขาจะมีแบ่งออกเป็น Driver เป็นส่วนๆเลยนะครับแล้วก็ใช้กำลังขับออกมาที่เต็มเปี่ยมมากๆนะครับอันที่ 2 ก็คือเรื่องของไมโครโฟนครับตัวนี้เนี่ยไมโครโฟนของเขาเนี่ยจะใช้เป็นตัว cardioid ไมค์นะฮะ cardioid ไมค์ตัวนี้จะสามารถรับเสียงนะครับบริเวณด้านหน้าที่รับเสียงของเราเวลาเราพูดนั่นเองครับข้อดีก็คือว่าเราสามารถที่จะพูดไปแล้วมันไม่เก็บเสียงรบกวนรอบๆข้าง เคยป่ะเวลาที่เราเล่นพวก PUBG อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราได้ยินเสียงเพื่อนแบบเปิดพัดลมอาจจะได้ยินอยู่นะเพราะว่าเสียงลมมันเข้าอาจจะได้ยินเสียงแบบเขาเปิดทีวีอะไรอย่างเงี้ยอยู่ซึ่งเราไม่อยากได้ยินเราก็จะแบบเฮ้ยหรี่เสียงนิดนึงอะไรแบบนี้นะฮะตัวนี้ก็จะมาช่วยในเรื่องของการลดเสียงรบกวนเหล่านั้นนั่นเองนะครับอันที่3ก็คือตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับน้ำหนักที่เบานะฮะ คือบอกได้เลยว่าการเล่นยาวๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมอะไรก็ตามเนี่ยนะครับการใส่หูแบบเต็มๆแบบนี้แล้วก็ใส่ยาวๆเนี่ยเราต้องการที่น้ำหนักเบา ใส่สบายเหมือนเราไม่ค่อยได้ใส่อะไรเลยอะไรอย่างนี้นะฮะก็จะเล่นได้ยาวๆ อันนี้ก็คือ 3 ส่วนที่ผมมองว่าดีแล้วก็ราคาถือว่าเด็ดมากๆนะครับตัวนี้รองรับ 7.1 Surround Sound ด้วยนะครับแต่ว่าเฉพาะตัวที่เป็น Windows 10 ที่ 64 บิตเท่านั้นครับเดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันดูก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูว่าคุณภาพเสียงตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ โอเค เรามาแกะกล่องไปพร้อมกันนะครับ นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับของผมกับ Razer นะครับ ตัวนี้ for gamers by gamer ครับ เน้นการเล่นเกมโดยเฉพาะเลย เปิดมานะครับจะมี unlock your headphone full potential now นะครับ นี่ 7.1 surround ประมาณนี้นะครับ มีคู่มือมาให้นะครับ ดูดีเลยนะฮะ ดูดีเลยนะฮะ บอกเลยว่ากล่องดูดีมากนะครับ เอาละครับฟรึบมาดูหูฟังฮะ ยังไม่เจอหูฟังนะครับผม <laughs> หูฟังอยู่ในนี้ฮะ ซึ่งทุกอย่างแพ็คมาดีมาก นี่คุณผู้ชมดู นี่ฮะ ต้องเปิดด้านนี้ออกมานะครับ และนี่ก็คือหูฟัง Razer ตัวแรกของผมฮะ นี่ฮะ โอ้โห นี่ฮะ มีซองไว้ให้ใส่นะครับ และทุกอย่างถูกเก็บมาเป็นอย่างดีนะฮะ เบาคุณผู้ชมครับ รู้สึกได้เลยว่าเบามากนะครับ นี่ฮะ โลโก้ Razer นะครับ มีปุ่มสำหรับปรับระดับเสียงให้ด้วยนะฮะ และนี่คือไมโครโฟนนะครับ โอ้โห ดูดิครับ เขาใส่ใจมากๆนะครับ ในทุกรายละเอียดเลยนะฮะ ผมขออนุญาตแกะมานะครับ โอเค นี่นะฮะฟรึบโอ้ สายยาวดีนะครับ และนี่ก็คือแจ็คนะครับ ที่ผมจะต้องใช้ในการเสียบถ้าเกิดว่าผมเล่นจากโทรศัพท์นะครับ เอาละครับพูดถึงดีไซน์ของตัว Black Shark V2X ตัวนี้กันก่อนนะครับสัมผัสแรกที่จับตัวหูฟังตัวนี้ขึ้นมานะครับจะบอกว่ามันรู้สึกได้เลยว่าหูฟังตัวนี้เนี่ยมันมีความเบามากคุณผู้ชมครับเบาน้ำหนักของเขาเนี่ยนะครับ240 กรัมเท่านั้นเองนะครับถ้าเทียบกับมือถือเนี่ยก็อาจจะหนักกว่ามือถือสักนิดนึงประมาณ 30-40 กรัมนะฮะแล้วก็สีของเขาเนี่ยนะครับตัวหูฟังเนี่ยเป็นสีดำด้านแล้วก็มีโลโก้ที่เขียนว่า Razer อยู่นะครับส่วนสายของเขาเนี่ยนะครับเป็นสีเขียวนะคอนเซปต์เดียวกับแบรนด์ของเขา Razer เลยนะฮะสายเนี่ยมีความยาวอยู่ที่ 1.3 เมตรนะฮะด้านข้างของหูฟังนะครับเราสามารถที่จะปรับระดับได้นะครับเพื่อให้เข้ากับหูของเรานะครับสามารถที่จะยืดหยุ่นตรงนี้ได้เลยเอาเงี้ยจะมีสายตึงๆอยู่นะครับแต่ว่าเขาจะ safety ไว้ไม่ให้สายตึงจนขาดนะฮะก็จะมีประมาณนี้นะครับ feeling ในการปรับยืดหยุ่นสายทั้ง 2 ด้านนะครับด้านบนนะครับก็จะมีความนุ่มนะครับของแกนด้านบนเวลาที่เรารับกับหัวของเราเนี่ยนะครับและด้านบนก็จะเขียนว่า Razer แบบนี้นะฮะอ่ะมาพูดถึงตัวไมโครโฟนกันบ้างนะครับสำหรับรุ่นที่เป็น V2 V2X นี่นะครับไมโครโฟนของเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะถอดออกมาได้นะครับจะเป็นไมโครโฟนที่ fix ติดอยู่กับหูฟังแบบนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะปรับนะครับนี่ความโค้งความระดับต่างๆ ให้แบบเข้ากับปากของเราได้ แล้วไมโครโฟนตัวนี้อย่างที่ผมบอกไปว่าเป็นไมโครโฟนที่เป็นตัว cardioid mic นะครับซึ่งสามารถรับเสียงเฉพาะเสียงของเรานะครับแล้วก็จะพยายามตัดเสียงรบกวนรอบๆข้างนะฮะผมก็ไปลองนะครับในส่วนของการเล่น PUBG อะไรต่างๆมานะครับก็สามารถที่จะตัดรอบข้างได้นะผมก็เช็คกับเพื่อนให้ได้ยินเสียงทีวีของเราไหมก็สามารถที่จะเบาเสียงรอบๆข้างลงได้นั่นเองฮะในส่วนของธรรมชาติของเสียงของตัวหูฟังตัวนี้นะฮะเท่าที่ผมไปลองมานะครับผมอาจจะยังเบลอแบบว่าไม่ครบมากนะครับแต่ว่าเท่าที่ไปลองมาสำหรับเล่น PUBG นะคือเสียงเขาเนี่ยจะได้ประโยชน์หลักๆ เลยจากตัวที่เป็น Triforce Drivers นะครับคือเสียงจะมาในทุกย่านความถี่นะฮะสูงกลางต่ำคือแยกกันมาเลยนะครับแล้วก็ เสียงที่สัมผัสได้ก็คือเรื่องของความเคลียร์ความชัดเจนมากๆนะครับได้ยินเสียงชัดเจนมากๆนะฮะแล้วก็รู้เลยว่าศัตรูเนี่ยจะมาจากด้านไหนด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยเราสามารถที่จะเล็งปืนไปได้เลยทีเดียวนะครับถือว่าสะดวกสบายมากๆนะครับในส่วนของไมโครโฟนก็สามารถติดต่อสื่อสารกับเพื่อนได้อย่างดีนะครับเพื่อนได้ยินเสียงได้อย่างเคลียร์ชัดเจนมากๆนะครับถือว่าสอบผ่านเลยทีเดียวสำหรับหูฟังตัวนี้แล้วก็ตัวไมโครโฟนตัวนี้นะครับในเรื่องของดีไซน์เนี่ยผมหายห่วงอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องของราคา 2,290 บาท ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆจริงๆเพิ่มเติมนิดนึงครับผมแอบเอาไปฟังเพลงมาสำหรับหูฟังตัวนี้นะครับเฮ้ยมันฟังเพลงก็ถือว่าเยี่ยมยอดเช่นเดียวกันนะครับผมว่าน่าจะได้ประโยชน์จากตัวที่เป็น Triforce Driver เลยเพราะว่ามันให้กำลังเสียงที่ดีนะครับแล้วก็เสียงที่ค่อนข้างที่จะนุ่มออกเบสแบบนิดหนึ่งเยอะขึ้นนิดนึงนะครับก็ถ้าเกิดว่าคนที่ชอบแนวเบสอย่างเงี้ยก็น่าจะชอบตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะสำหรับคนที่สนใจยังไงนะครับผมเองก็คงจะใช้ตัวหูฟังตัวนี้เนี่ยไว้ใช้เล่นเกมหลักๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าเจอผม on PUBG ROV อะไรแบบนี้ก็สามารถที่จะมาทักทายได้ว่าเฮ้ยพี่บัมใช้หูฟังตัว Black Shark V2X แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะคอมเมนต์ให้เรื่อยๆแล้วกันเพราะว่าหูฟังเนี่ยมันต้อง burn ไปสักระยะหนึ่งมันก็จะได้เสียงที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ สำหรับการหาซื้อแล้วก็คนที่สนใจนะครับอาจจะเข้าไป search ได้นะครับก็มีทางออนไลน์ชั้นนำหลายๆที่นะครับที่เขามีเอาตัวนี้ไปวางขายแล้ว เน้นย้ำอีกทีนึงนะครับ Black Shark V2X นะครับตัวนี้ 2,290 บาท คุ้มมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนที่ สายเกมนะครับสายฟังเพลงก็พอได้นะครับโดยเฉพาะสายเกมผมว่าน่าจะเน้นมากๆ แล้วก็ไอตัวแจ็ค 3.5 มิลเนี่ยเราสามารถใช้ได้ทั้ง PC นะครับแล้วก็ในส่วนของ Mac หรือว่า PlayStation 4 นะครับหรือว่าพวก Xbox ต่างๆนี่ได้เลย ย้ำนิดนึงครับ ตัวที่เป็น Surround ที่กล่องเขียนไว้ว่าเป็น 7.1 Surround เนี่ยนะครับจะใช้ได้สำหรับตัวที่เป็น Windows 10เวอร์ชันที่เป็น 64 บิตเท่านั้นนะครับ ถ้าตัวอื่นนอกจากนี้เนี่ยก็ไม่สามารถใช้ได้ครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับหูฟังดีๆจาก Razer ตัวนี้ครับ วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่กับ Bump Up IT ได้ในตอนหน้าลากันไปแล้ว บ๊ายบาย